กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมากับผมนาย Shorty Bluejova นะครับกับ Jurassic Survival นะครับก็วันนี้นะฮะโดนคนป่าบุกอีกแล้วครับและเพื่อนๆก็จะประสบอารมณ์แบบเดียวกับผมคือ บางทีคนป่ามันมาแล้วมันหายไปไหนไม่รู้ <laughs> และบางทีเราเจอมันเนี่ยเราเรียกมันเข้าบ้านอ่ะมันก็ไม่ยอมเข้าบ้านเอออะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยว่าจะสร้างกรงขังมาเลยจบ นะฮะ คือไหนๆก็ อ่าไม่สามารถที่จะล่อมันเข้ามาบ้านแล้วแล้วนะครับแล้วเราก็วิ่งหนีไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงวิ่งหนีนะหมายถึงเวลามันวิ่งหนีอ่ะ คือเราวิ่งตามมันไม่ทันไงถ้าเกิดเราไม่ใส่ของดีๆไม่ใส่ชุดไม่ใส่รองเท้าดีๆอะไรเงี้ยเราก็วิ่งตามมันไม่ทันเว้ยผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาขังมันกันนะครับอย่างแรกเลยคือเดี๋ยวดูก่อนมันมายัง ท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นว่าอ่าคนป่าที่มาบุกบ้านผมอ่ะมันวิ่งหนีเว้ยเฮ้ยคือมันไม่วิ่งเข้าบ้านผมอ่ะ คือแบบ มันเห็นหน้าผมมันวิ่งวิ่งหนีไปเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรารอมันเกิดก่อนกันละกันไม่รู้ไปไหนนะครับรอมันแป๊บหนึ่งเนาะ ถ้ามันมามันคงมาหวดผมเลยอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คือประเด็นของเราคืออย่างนี้ครับ คือบางทีอ่ะเราเราอ่าอันเนี้ยเราเรียกมันเข้าบ้านได้ไงแต่บางครั้งอ่ะเราเรียกมันเข้าเข้ามาในบ้านไม่ได้สมมุติละกันสมมุติเนี่ยผมเรียกมันเข้ามาไม่ได้มันอาจจะเอาอาวุธระยะไกลมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าตีเราอยู่ที่หน้าประตูแล้วไม่ยอมเข้ามาในบ้านแล้วเราทำไงนะครับคือเราสามารถขังมันได้นะเออสมมุติว่านี่อยู่นอกบ้านกันละกันนะครับนี่นี่ทุบทิ้งให้กันละกันทุบทิ้งตรงไหนวะอันนี้โอเค สมมติว่ามันอยู่นอกบ้านกันละกันนะครับคือเราอยากจะเก็บของจากมันน่ะแต่เราไม่รู้ทำไงเราสร้างบ้านขังมันได้เห็นไหมครับ เนี่ยวางพื้นได้ วางได้นะครับเห็นไหม ล้อมกรอบมันได้นะครับ เนี่ยนะ เออหรืออยากจะขังตายเลยก็ได้นะ <laughs> คือปล่อยมันไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะแล้วไม่ต้องไปสนใจมันอีกเลยก็ได้เข้าใจไหมเออนี่ก็คือหนึ่งในวิธีการรับมือกับบอทที่แบบ ค่อนข้างสร้างความหงุดหงิดให้กับเราคือมันบางทีเราไล่มันไม่ทันไงเหมือนในหลายๆคลิปที่ได้ดูไปก่อนอันนี้ใช่ป่ะเออนั่นแหละก็ไม่รู้ทำไงก็ทำมันอย่างนี้เลยคือสร้างบ้านขังมันนะครับ จบ <laughs> จบนะฮะอันนี้ผมสู้มันก่อนนะครับโดนตีฟรีเลย นะฮะ สังเกตว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันพยายามจะวิ่งหนีคือพวกบอทเนี่ย อ่าเมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งถ้ามันไม่เห็นเรามันยังไม่ได้ขโมยของไม่ได้อะไรนะมันจะวิ่งออกแมปไปอ่านี่คือพฤติกรรมของมันนะถ้าเกิดว่ามันไม่มีทางวิ่งออกไปอย่างเงี้ยคือมันก็จะยืนอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไปไหน <laughs> มันก็ยืนอย่างเงี้ยนะครับกลายเป็นเพื่อนเรากันไปเลยนะครับก็นะเห็นไหมมันไม่ทำอะไรเราแล้วนะครับมันจะหนีแต่มันหนีไม่ได้ไงกลายเป็นเพื่อนเรานะครับบางคนดูมันผ่านเอ้ยมันตี player เปล่าไม่ใช่นะครับบอทมันไม่มีทางหนีนะครับฆ่าเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็มีคนถามผมเยอะมากว่าแล้วสนับมือหาจากไหนก็คือมันมัน craft ไม่ได้มันอะไรไม่ได้เนาะแล้วก็เนี่ยต้อง ให้บอทเนี่ยเออมันเอามาก็แล้วกันนะครับคือมันผมลองดูแล้วมันไม่มีเกี่ยวกับการ craft สนับมือนะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับน่าจะแบบว่าได้จากพวกบอทอย่างเดียวไม่ก็ไปเปิดหงเปิดหีบเปิดของอะไรได้อะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ ก็จบภารกิจแล้วนะฮะ ก็ทุบกำแพงทิ้งเหมือนเดิมนะครับ หรือจะขังมันไว้ก็ได้นะนอกบ้านเนี่ย มันขังไว้ได้ประมาณราวๆสามตัว อะไรอย่างเงี้ย อยากจะขังเพิ่ม อยากจะอะไรเงี้ย ก็ลองเช็คดูกันแล้วกันนะครับ ปกติ ปกติผมไม่ค่อยอยากจะไปขังมันสักเท่าไหร่ ก็ปล่อยๆมันไปตามยถากรรมอะไรอย่างงี้ นะครับ เพราะว่า อ่า บางทีมันก็เอาของดีๆมาให้เราไง เออ นั่นแหละ เพราะนั้นการนี้ก็คือเป็นวิธีการรับมือบอทกันละกัน วิ่งหนีจังเลยทำยังไงก็ทำแบบนี้แหละครับ ก็คือสร้างบ้านล้อมมันเลยกันละกันจริงๆมันก็คือสูตรเดียวกับ Last Day on Earth แหละ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ได้ไปดูคลิป นะครับ ใน Last Day on Earth ที่ผมทำไว้เกือบ เจ็ดสิบ ตอนนะครับ นั่นแหละก็ว่างๆก็ลองไปแวะเวียนดูนะครับ เทคนิคเหมือนเกมนี้นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลย แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ อ่า โอเคละก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สามสี่ นาทีพอแล้วครับ เพราะว่าเนื้อหาของเรามีเพียงเท่านี้ ก็ไม่รู้จะไล่ยาวอะไรไปอีก และผมก็ไม่ได้แคสเกม ผมแค่รีวิวนะฮะ มีเนื้อเรื่องแค่นี้ มีหัวข้อแค่นี้ก็จะพูดเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปลุยปลาแดง อ่า คลิปนั้นจะยาวนิดนึงแน่นอนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ